สวัสดีครับก็มาอยู่กับช่องพี่เลิฟรถดั้มเกือบหล่อ ครับผม วันนี้เดี๋ยวพามาดูรถส่งน้ำมันครับ TFR ครับ นี่ พอดีวางมาใหม่ครับวางเครื่อง จัดแม็กใหม่โหลดโอ้โห นี่ครับ เห็นเก่าอย่างนี้นี่แรงนะครับผมอย่า จัดระบบ เครื่องเกียร์ ช่วงล่างใหม่นะครับ ดู ด้านท้ายโอ้โห ส่งน้ำมันรถอัดฟางครับ เก่าๆอย่างนี้อย่าเผลอดันนะครับ <laughs> ช่วงล่าง MSR นี่ใส่จัดโดยก็ CE 28ครับ CE 8อย่าง เน็ต295 35 18ครับ ด้านหน้าก็จะเป็น265 40 18นะครับ ใส่อะแดปเตอร์ หน้าหลัง สีเดิมครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บุรีรัมย์ นะครับ ส่งฟางอยู่บุรีรัมย์ครับรถส่งน้ำมันอัดฟางครับผม ถึงหน้าวิ่งดินก็น่าจะเป็น รถส่งน้ำมันแมคโครน้องเขียวอย่าลืมดีเจริญทรัพย์นะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องกันครับผม มาดูเครื่องกันครับ นี่ ติดตั้งเสร็จก็เอามาใช้งานเลยครับยังไม่ได้ล้างเลยสภาพไหนสภาพนั้นครับผม ดูครับ เก่าๆครับแต่ก็แรงใช้ได้ครับผม นี่ ก็ดูเอาครับ บูทประมาณ30หรือเปล่าไม่รู้นะยังไม่กล้าเหยียบเท่าไหร่ ดูห้องเครื่องครับโหสภาพ ยังไม่ได้ล้างครับผม ล้างไปก็น่าจะสวยครับ ว่างๆได้จัดสีใหม่แน่นอนครับผมเสียน นี่ ระบบน้ำมันครับ นี่โห เนี่ยยังไม่เรียบร้อยนะครับยังไม่มีเอนะครับนี่ หม้อน้ำมีเนียมครับพัดลมไฟฟ้า ไม่ธรรมดาครับผม ท่อก็เป็นท่อหน้าเผานะครับ ล้อก็ยื่นใช้ได้ครับ นี่ จ่าจับอยู่นะ เบ็ดเราก็ย้ายมาด้านหลังแล้วครับ เบ็ด น้ำมัน อัดฟาง เชือกอัดฟาง พร้อมสเปรย์ครับ ดูช่วงล่างครับเดี๋ยวให้ดูช่วงล่าง นี่ ประมาณนี้ครับผม ภายในก็ยังเดิมๆครับ รถใช้งานครับเร่งใช้งานครับนี่ดูครับ วัดบูท เดี๋ยวให้ดูนะปัด แจ๋วน้ำมันเต็มถังครับ ทีเด็ดครับดูทีเด็ด นี่ครับ จอดไว้หลายเดือนเนี่ยคันนี้ อินเตอร์ครับนี่ TFR TFR ให้ดูรอบๆครับผม ไปท้ายใหม่ รถใช้งานครับ ไม่ต้องสวยมากพอครับ ใช้งานชั่วโมงเร่งด่วนได้ก็โอเคแล้วครับ วิ่งซื้ออะไรให้ทัน ให้ว่องไว โอเคครับ ก็ฝากติดตามทางช่อง YouTube พี่เลิฟรถดั้มด้วยครับผม สวัสดีครับ